แปลงร่าง
เฮ้ย
เออเออนี่เออ
โอ้ย
เออ อย่านะ ฉันจะไม่ขอยืมมือแก ย่า
อย่างนั้นเหรอ ตามใจก็แล้วกัน
เอ้ย
บ้านะ ทักคุงผู้หญิงอะไรอยู่วะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรฮะหยิบอะไรมาอีก
Open your eyes for the next fight.
ไม่ใช่คนคนนี้
ทาคุมิสอย่างไม่มีทางตายง่ายๆหรอกนะ
ถ้าในหมู่ออฟเฟน็อกซ์ยังมีคนที่มีหัวใจของมนุษย์หลงเหลืออยู่ล่ะ
ฉันจะอยู่ข้างๆคุณเองนะคะ
นายจะทำยังไง